กระท้อนแช่อิ่มชาววังเจ้าดังใน TikTok มาจ้าแซ่บๆนำกันอืมจ้ำกับพริกเกลือทุกคน อืม กรอบหวานแซ่บ อืม อืม ใช้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายทุกคน ขนาด สี่ร้อย กรัมแซ่บมาก อืม อือหือ กินจ้ำกับพริกเกลือ อืม เนี่ย คน นี่ โอ้โห อืม อืม แมงวันก็อยากกินน้ำร้อนใช้เป็นกระท้อนปุยฝ้ายทุกคนนี่ชิ้นใหญ่มาก อืม อืม อืมในสูตรพริกเกลือลาวทุกคนนี่ดูโอ้โหเป็นแต่แซ่บบ่ทุกคน อือหือป๊าด อือหือ เผ็ดเค็มนัวทุกคนอืมอร่อยมาก คนดูสูตรกะปิแห้ง อืมบอสหอมกะปิ หอมกะปิอร่อยมากทุกคน นี่รสบ๊วยทุกคนรสบ๊วย รสบ๊วยก็อร่อยเข้ากันนะทุกคน น้ำปลาหวานทุกคนอือหือ กุ้งโอ้โห ไหน นี่ทุกคนอือหือป๊าด อืม ป๊าดน้ำปลาหวานอร่อยมากทุกคน อือหือ เนี่ย อืม โอ้ย ไหนล่ะกุ้งกุ้งกุ้งนี่ทุกคน นี่ทุกคนตักเอากุ้งไปนำเลยอือหือป๊าด อืม น้ำปลาหวานอร่อยมากทุกคน